แต่ด้วยความที่เขาไม่มีปืนด้วยฮะสำหรับทางฝั่งนี้สปอนเซอร์ครับ sscary ขวาตรงนี้อุ้ย โอ้
โอ้ย
ต้องหลบก่อนแล้วโดนยิงทะลุมาเรียบร้อยโลนฟิลได้ฟรีเฉยเลยครับเก็บทางด้านของวิทูโรสไป แล้วมาแล้วลงขวามาดูกล้องกันเล็กเก็บไปสามกล้องกันเล็กเก็บสี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงฮะ
โอ้โหเจอ
ปล่อยด้วยโอ้โหไม่ได้เช็คเลย ไม่เลย ไม่เลยครับ1 2ครับ3เป็นกูครับเก็บแล้วตัวนี้เก็บได้เหมือนกันครับผมมาจะตีคืนได้2ครับผม แล้วจะขอคืนได้หรือเปล่า พยายามจะยื้อเอาไว้ครับยังแก้ไม่ได้ครับ3คิวของมาเจสซี่
อุ้ยโอ้โหแล้วเมื่อกี้ยิงโค้งเป็นวอลแบ็คเอาแต่เจ้าเต้โฉบมายิงหนึ่งเจ้าเต้โฉบมายิงสอง
แล้วเข้ามาและยังไงดีแล้วโดนหายไป2แล้วเจ้าเต้กันไป3
บอกนะ โรลลิ่งทันเดอร์มาอีกด้วยแล้วดีฟิว ครับ ดีฟิวแล้ว jaotae เก็บไป3
ดูล่าปิดไปครับบริเวณกลาดแล้วจะเดินเข้ามาเข้าซอย
ครับ ตีเบลไว้ครับโอ้แล้วไม่ได้เช็คตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ
ครับอาศัยระยะที่มันใกล้ครับตัดศิลปภพกับพีไฮไปก่อนครับใจเกเรมาเทรดไปได้2เหมือนกันครับเลือดก็ไม่ได้ห่างกันเยอะเท่าไหร่นะครับโอ้โหเรานี่พยายามจะโอ้สตันของใจเกเรครับใช้ โอ้โนวาเพาใช้เป็นประโยชน์ครับผม
โอ้โหและ2คนครับครอสอยู่ข้างในลึกฮะแต่ว่าเจ้าเต้ฮะรู้ตำแหน่งเห็นแขนแวบๆแค่คนเดียวครับ อันตรายมากๆนะถ้าตัดตรงนี้ได้ก่อนก็ไปแน่เหมือนกันเอาละ1 ต่อ 1อุ้ยโอ้โหต้องสำเร็จครับ
2ครับผมโอ้จริงขนาดย่อมนะตรงนี้ผมบอกเลยเอเลส อุ้ยแล้วไหลมาไม่ได้เช็คตรงนี้เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม
การกับไล่กันนะของแล้วโดนตัดไปเปิดยูโรทีมมาเลยตรงนี้เพื่อหาตำแหน่งก่อนมาปาเป็นนี่ครับข่าวเบอร์ฟิวจอยจังหวะนี้มาสแกลลี่ตามไปหนึ่งสแกลลี่ตามไปหนึ่งครับแล้วมีโนวาเผาด้วยครับตรงนี้ และเรียบร้อยเลยครับแม่เป็น triple kill ครับของสแกลลี่นะครับผมเสียงแล้วด้วย
ฟ็อกฮะผมบอกเลยว่าชะตาคุณกำลังจะโดนหลังคา อีสปอร์ต
Astra ของซิกกี้เลยนะครับยังไงต่อรอบสุดท้ายไม่จำเป็นต้องเตะบอลมาเรียบร้อยตามไปได้หนึ่งนะคนนี้แรกครับ
โอ้โหแล้วพี่เจไฮครับเลือดเหลือ31ไม่มีกรอบมีอัพดาร์มีเทรวินนะครับไม่มีคาวเบอร์ซ่อนตัวยากแล้วนะครับน่าจะลากเป้าได้อย่างเดียวแล้วเขาเดินเข้ากาลาดทามิ่งอุ้ย โอ้โหสติ๊ก
แค่คนเดียวครับ
อาราเตต้าในบอลสุดเกียรติ หรือเปล่าแล้วมาพลิกเก็บไป2ครับ
โอ้โห
กันอีกแล้วแน่นอนหรือเปล่าแล้วเป็นเสียง showstopper ของไร้กาดครับผม อู้สแคลรี่สแคลรี่นี่อู้สแคลรี่1 2